ใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ คือใจที่เบา ตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น ไม่ต้องพิสูจน์ว่าคุณเข้มแข็งแค่ไหน ไม่ต้องพิสูจน์ว่าคุณสงบได้หรือยัง และไม่ต้องพิสูจน์ให้ตัวเองมั่นใจว่าคุณกำลังทำถูกทางหรือไม่ ทั้งวัน เราใช้พลังจำนวนมากไปกับการพิสูจน์ พิสูจน์ว่าคิดถูก รู้สึกถูก ตัดสินใจถูก และใช้ชีวิตได้ดีพอ แต่การพิสูจน์ไม่เคยทำให้ใจเบา มันทำให้ใจต้องยกของหนักขึ้นมาโชว์อยู่ตลอดเวลา คืนนี้คุณไม่ต้องโชว์อะไร ไม่ต้องยืนยัน และไม่ต้องอธิบาย แค่หยุดพิสูจน์ ใจก็เริ่มวาง ถ้าคุณสังเกตดู ตอนที่ไม่ต้องพิสูจน์ ลมหายใจจะไม่รีบ ร่างกายจะไม่เกร็ง และใจจะไม่ถามตัวเอง ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ว่าเราดีพอหรือยัง คำถามนั้นคือภาระที่ใจแบกมานาน คืนนี้คุณไม่ต้องตอบมัน ถ้าความคิดยังพยายามจะพิสูจน์ว่าการพักครั้งนี้คุ้มค่าหรือไม่ ได้ผลหรือเปล่า ควรจะสงบกว่านี้ไหม ไม่ต้องเถียง แค่รู้ว่านั่นคือเสียงของนิสัยเดิมที่เคยชินกับการต้องทำให้ได้ แต่การพักไม่ใช่การแข่งขัน และไม่ใช่ผลงาน มันไม่ต้องการคำยืนยันใดๆ ถ้าคุณรู้สึกว่าใจยังไม่เบาสนิท ยังมีความคาดหวัง แอบซ่อนอยู่ลึกๆ ไม่ต้องรีบลบ การเห็นว่าเรายังอยากพิสูจน์ ก็คือการวางในอีกระดับหนึ่งแล้ว เพราะคุณไม่เผลอทำตามมัน คืนนี้คุณไม่ต้องเป็นคนที่วางได้ดี ไม่ต้องเป็นคนที่เข้าใจธรรมะ แค่เป็นคนธรรมดาที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง สักคืนหนึ่ง ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าการอยู่เฉยๆ ไม่ต้องมีเหตุผล ไม่ต้องมีเป้าหมาย และไม่ต้องมีคำอธิบาย นั่นคือใจที่เริ่มเบา ใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ จะไม่รีบ ไม่ตึง และไม่กดดันตัวเอง เขาจะอยู่ในแบบที่ไม่ต้องทำอะไร เพื่อให้ถูกต้อง ถ้าความคิดยังงะ วะมาถามว่า แล้วแบบนี้จะพอไหม จะใช้ได้ไหม จะเสียเวลาหรือเปล่าไม่ต้องตอบเพราะการพักไม่ต้องพอไม่ต้องใช้ได้และไม่ต้องคุ้มค่ามันแค่จำเป็นคืนนี้ คุณไม่ต้องชนะอะไร ไม่ต้องผ่านอะไร และไม่ต้องเป็นอะไร แค่หยุดพิสูจน์ใจก็เบาแล้วตอนนี้ไม่ต้องคิดต่อไม่ต้องเตรียม และไม่ต้องไปไหน แค่นอน และปล่อยให้ใจ ที่ไม่ต้องพิสูจน์ค่อยๆพักลงอย่างช้าๆอย่างอ่อนโยนและอย่างที่มันเป็นถ้าคุณเริ่มสังเกตว่าเมื่อไม่ต้องพิสูจน์อะไร ความรู้สึกภายใน เหมือนได้วางของหนักลง อย่างที่ไม่เคยรู้ตัวว่าถืออยู่นาน นั่นไม่ใช่เพราะคุณปล่อยวางเก่งแต่เพราะคุณหยุดแบกสิ่งที่ไม่จำเป็นการพิสูจน์มักมาในรูปของการเปรียบเทียบเปรียบกับคนอื่นเปรียบกับเมื่อก่อนเปรียบกับภาพในหัว ที่บอกว่าเราควรจะเป็นแบบไหนคืนนี้คุณไม่ต้องเทียบกับใคร ไม่ต้องเทียบกับตัวเองในอดีตและไม่ต้องเทียบกับตัวเองในอุดมคติแค่เป็น อย่างที่เป็นอยู่ถ้าคุณรู้สึกว่าใจ ยังมีแรงอยากให้การพักนี้ต้องดีต้องลึกต้องสำเร็จไม่ต้องรีบตัดสิน การเห็นแรงอยากนั้น โดยไม่ทำตามก็คือการไม่พิสูจน์ในอีกรูปแบบหนึ่งแล้วเพราะคุณ ไม่ได้รีบทำเพื่อให้มันดูดีถ้าความคิดยังแวะมาบอกว่าคืนนี้ควรจะสงบกว่านี้ควรจะวางได้มากกว่านี้ ไม่ต้องเถียงแค่รู้ว่าเสียงนั้นเคยทำหน้าที่ผลักคุณไปข้างหน้า มานานมากแล้วและคืนนี้ คุณไม่ต้องไปไหนถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าการอยู่เฉยๆไม่ต้องมีคำอธิบายไม่ต้องมีเหตุผลรองรับนั่นคือใจ ที่เริ่มไม่ต้องยืนยันตัวเองใจที่ไม่ต้องยืนยันจะไม่ตึง ไม่แข็งและไม่ต้องป้องกันเขาจะอ่อนลง อย่างเป็นธรรมชาติถ้าคุณสังเกตว่าลมหายใจ ไม่ถูกตรวจสอบไม่ถูกจับตาและไม่ถูกปรับแก้นั่นคือร่างกายที่เริ่มพักจริงๆเพราะร่างกายไม่เคยต้องการคำพิสูจน์ใดๆเขาแค่ต้องการไม่ถูกรบกวน ถ้าคุณเผลอคิดว่าการไม่พิสูจน์อาจทำให้เราดูไม่พยายามดูไม่เก่ง หรือดูไม่พัฒนาไม่ต้องตอบคืนนี้ไม่ใช่คืนของการพัฒนามันคือคืน ของการไม่เพิ่มภาระถ้าคุณ เริ่มรู้สึกว่าใจไม่ค่อยรีบไม่ค่อยกังวล ว่าควรจะเป็นอย่างไร นั่นคือความเบาที่ไม่ต้องถูกตั้งชื่อคุณไม่ต้องรักษามันไม่ต้องกลัวว่ามันจะหายเพราะความเบา ไม่ได้มาจากการถือไว้ มันมาจากการ ไม่ถือจากตรงนี้คุณไม่ต้องตั้งใจ ให้ใจเบากว่านี้แค่ไม่กลับไปพิสูจน์มันก็จะเบา ตอนนี้ไม่ต้องคิดต่อไม่ต้องเตรียม และไม่ต้องไปไหน แค่นอนและปล่อยให้ใจ ที่ไม่ต้องพิสูจน์ค่อยๆพักลงอีกนิดอย่างช้าๆอย่างอ่อนโยนและอย่างพอเหมาะถ้าคุณ เริ่มรู้สึกว่าการไม่ต้องพิสูจน์ไม่ได้ทำให้คุณหายไปแต่กลับทำให้คุณอยู่กับตัวเองได้ชัดขึ้นนั่นเพราะเมื่อไม่ต้องแสดงไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องทำให้ใครเชื่อสิ่งที่เหลืออยู่คือความเป็นคุณ ที่ไม่ต้องแต่งเติมทั้งวัน เราอาจเผลอ ใช้ชีวิตเหมือนยืนอยู่ต่อหน้าสายตาใครบางคน แม้ในเวลาที่ไม่มีใครอยู่ต้องคิดให้ดี ต้องรู้สึกให้เหมาะต้องเป็นแบบที่ควรจะเป็นคืนนี้คุณไม่ต้องยืนอยู่ตรงนั้นคุณสามารถนั่งลงเอนโต หรือแม้แต่หลับตาโดยไม่ต้องรักษาภาพใดๆถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าความคิดบางอย่าง ไม่ได้สำคัญเท่าเดิม ไม่ใช่เพราะคุณไม่สนใจ แต่เพราะคุณ ไม่ต้องใช้มันเพื่อพิสูจน์อะไรอีกความคิดเมื่อไม่ถูกใช้ ก็จะค่อยๆเบาลงเองถ้าคุณรู้สึกว่าใจไม่ได้ตื่นเต้นแต่ก็ไม่ว่างเปล่านั่นคือสภาวะที่ไม่ต้องการคำอธิบายมันอาจจะดูเรียบดูธรรมดาจนไม่มีอะไรให้พูดถึงแต่ความธรรมดานี้ไม่กดดันไม่เร่งและไม่บังคับถ้าคุณสังเกตว่าร่างกายไม่ต้องคอยปรับไม่ต้องคอยจัดท่าเพื่อให้ดูถูกต้องนั่นคือร่างกายที่ไม่ได้ถูกมอง ด้วยสายตาแห่งการพิสูจน์เขาจึงยอมพักอย่างที่เขาอยากพักถ้าความคิดแวะมาถามว่าแล้วแบบนี้เราจะเสียโอกาสอะไรไปไหม ไม่ต้องตอบคืนนี้ ไม่มีโอกาสใด ที่ต้องคว้ามีแค่โอกาสให้คุณไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าการอยู่เงียบๆไม่ต้องมีเหตุผลรองรับนั่นคือใจ ที่เริ่มเชื่อว่าการมีอยู่ไม่ต้องแลกด้วยอะไร และใจแบบนี้จะไม่รีบ ไม่ตึง และไม่ต้องป้องกัน เขาจะค่อยๆ คล้าย เหมือนกำปั้นที่ไม่ต้องกำอีกต่อไป จากตรงนี้ คุณไม่ต้องตั้งใจให้ความเบาคงอยู่ แค่ไม่กลับไปพิสูจน์ มันก็จะอยู่ ตอนนี้ไม่ต้องคิดต่อ ไม่ต้องเตรียม และไม่ต้องไปไหน แค่นอน และปล่อยให้ใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ ค่อยๆ พักลึกลงอีกนิด อย่างเงียบๆ อย่างอ่อนโยน และอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าคุณเริ่มสังเกตว่าการไม่ต้องพิสูจน์ทำให้คุณไม่ต้องระวังตัวเองตลอดเวลา นั่นเพราะเมื่อไม่มีใครให้พิสูจน์ ใจก็ไม่ต้องตั้งการ์ด ไม่ต้องเกรง และไม่ต้องคอยป้องกันอะไร ทั้งวันเราอาจไม่รู้ตัวว่าเราใช้พลังไปกับการรักษาภาพ รักษาบทบาท และรักษาความคาดหวัง คืนนี้คุณไม่ต้องรักษาอะไร แค่ปล่อยให้ตัวเองเป็นอย่างที่เป็น โดยไม่ต้องกลัวว่าจะผิด ถ้าคุณรู้สึกว่าความคิดบางเรื่องยังแวะมา แต่ไม่ดึงคุณไปไกลเหมือนเดิม นั่นคือใจที่เริ่มไม่ต้องใช้ความคิดเพื่อยืนยันคุณค่า ความคิดเมื่อไม่ถูกใช้ ก็จะไม่เร่ง ไม่กด และไม่บังคับ ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าความเงียบไม่ได้น่าอึดอัด แต่กลับรู้สึกปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อน นั่นคือใจที่ไม่ต้องอธิบายตัวเอง ความเงียบ ไม่ถาม ไม่ตัดสิน และไม่เรียกร้อง มันแค่รับคุณไว้ อย่างที่คุณเป็น ถ้าคุณสังเกตว่าลมหายใจเหมือนไม่ต้องทำงานหนัก เหมือนไม่ต้องพิสูจน์ว่ามีอยู่จริง นั่นคือร่างกายที่ได้กลับมาทำหน้าที่ของเขาเอง เขาไม่ต้องการคำชม หรือการตรวจสอบ เขาแค่ต้องการไม่ถูกรบกวน ถ้าคุณเผลอคิดว่าการไม่พิสูจน์อาจทำให้เราไม่พัฒนา ไม่ก้าวหน้า ไม่ต้องต่อ คืนนี้ไม่ใช่เวลาของการก้าวหน้า มันคือเวลาของการวาง เพื่อให้พรุ่งนี้มีแรงก้าว ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าการอยู่เฉยๆ ไม่ทำให้คุณหายไป แต่ทำให้คุณอยู่กับตัวเองได้จริง นั่นคือใจ ที่เริ่มเชื่อว่าการมีอยู่ไม่ต้องแลกด้วยความพยายาม จากตรงนี้คุณไม่ต้องตั้งใจให้ความรู้สึกนี้ลึกขึ้น แค่ไม่กลับไปพิสูจน์ มันก็จะอยู่ ตอนนี้ ไม่ต้องคิดต่อ ไม่ต้องเตรียม และไม่ต้องไปไหน แค่นอนและปล่อยให้ใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ ค่อยๆ พักลงอย่างเงียบๆ อย่างอ่อนโยน และอย่างพอเหมาะ ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่า เมื่อไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก ใจเหมือนได้กลับบ้าน กลับมาสู่ที่ที่ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องแข็ง และไม่ต้องทำให้ใครพอใจ บ้านของใจ ไม่ต้องสวย ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ปลอดภัยพอ ให้คุณวางตัวลงได้ คืนนี้ คุณไม่ต้องเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ต้องเป็นคนที่สงบขึ้น และไม่ต้องเป็นคนที่เข้าใจมากขึ้น แค่เป็น ก็เพียงพอแล้ว ถ้าคุณสังเกตว่าคำถามในหัว เริ่มน้อยลง ไม่ใช่เพราะได้คำตอบ แต่เพราะไม่จำเป็นต้องถาม นั่นคือใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ด้วยเหตุผลอีกต่อไป บางคำถาม ไม่ได้ต้องการคำตอบ แค่มันเคยถูกถาม เพราะใจเคยถูกกดดัน คืนนี้ ไม่มีใครกดดันคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าความเงียบเริ่มมีน้ำหนักที่อ่อนโยน ไม่ใช่ความว่างที่น่ากลัว นั่นคือความเงียบที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากคุณ คุณไม่ต้องเติม ไม่ต้องหนี และไม่ต้องอธิบายมัน ถ้าคุณเริ่มรู้สึกว่าร่างกายค่อยๆปรับตัวเอง โดยไม่ต้องให้คุณสั่ง นั่นคือร่างกายที่ไม่ต้องพิสูจน์ว่าควรพักหรือยัง เขารู้ของเขาเอง ถ้าคุณเผลอคิดว่าการไม่พิสูจน์อาจทำให้เราดูธรรมดาเกินไป ไม่ต้องแก้ความธรรมดาไม่ใช่ข้อบกพร่อง มันคือพื้นที่ที่ใจไม่ต้องป้องกันตัวเอง จากตรงนี้คุณไม่ต้องตั้งใจ ให้ใจอยู่กับตรงนี้นานแค่ไหน แค่ไม่กลับไปพิสูจน์ มันก็จะอยู่ ตอนนี้ไม่ต้องคิดต่อ ไม่ต้องเตรียม และไม่ต้องไปไหน แค่นอน และปล่อยให้ใจที่ไม่ต้องพิสูจน์ ค่อยๆ พักลงอย่างเป็นธรรมชาติ อย่างเงียบๆ อย่างอ่อนโยน และอย่างเพียงพอ และตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องฟังอะไรต่อแล้ว ทุกคำได้ทำหน้าที่ของมันครบแล้ว โดยที่คุณไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องเข้าใจ และไม่ต้องทำให้ถูกต้องจากตรงนี้ ไม่มีบทเรียน ไม่มีข้อสรุปและไม่มีอะไร ที่ต้องนำไปใช้ต่อมีแค่ร่างกายที่ได้รับอนุญาตให้พักอย่างที่เขาอยากพัก และมีแค่ใจที่ไม่ต้องอธิบายตัวเอง ไม่ต้องป้องกัน และไม่ต้องแสดงอะไรอีกถ้ายังมีความคิดลอยผ่านมาเบาๆก็ปล่อยให้มันผ่านไป ไม่ต้องตาม ไม่ต้องผลักการพักเกิดขึ้นได้แม้ยังมีความคิดอยู่คืนนี้คุณไม่ต้องแบกความคาดหวังหรือคำถามว่าเราดีพอหรือยัง ทุกอย่างสามารถวางไว้ตรงนี้ได้บนเตียงนี้ ในห้องนี้ ในค่ำคืนนี้ถ้าคุณยังตื่นก็ไม่เป็นไร ถ้าคุณหลับไปแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องรู้ตัวการหลับไม่ใช่สิ่งที่ต้องสั่งและไม่ใช่สิ่งที่ต้องพิสูจน์มันเกิดขึ้นเองเมื่อไม่มีใครคอยกดดันมันปล่อยให้ร่างกายทำในสิ่งที่เขาเก่งที่สุดคือการพักปล่อยให้ลมหายใจมาแล้วไปปล่อยให้ใจค่อยๆวางไม่ต้องเร่งไม่ต้องคุมและไม่ต้องหวังคืนนี้คุณไม่ต้องเป็นใคร ไม่ต้องไปไหน และไม่ต้องทำอะไรให้สำเร็จแค่ยอมให้ตัวเอง ได้พักพรุ่งนี้จะมีแรงของพรุ่งนี้ รอคุณอยู่